โอ้ยมาแล้ว godly ตัวใหม่เขามีการโจมตีแบบมากมายนะครับเขาสามารถที่จะลบห้องน้ำได้หากอ่อนแอมากพออุ้ยอ๋อ ถ้าลบมอนเขาจะแบบเหมือนค่อยๆสลายไปครับเหมือนโดนทานอสดิดนิ้วอีเวนต์ดินสอนั่นเองอันนี้เป็นรายละเอียดคร่าวๆที่เขาสรุปมาแน่นอนว่าอังกฤษล้วนเลยนะแต่ผมจะแบบเอาคร่าวๆแล้วกันนะก็จะมีกล่องนะเป็นกล่องอีเวนต์ดินสอซึ่งมีด่านของเขาด้วยนะครับแล้วก็ตัวละครสูงสุดเนี่ยมีถึงระดับ godly และแน่นอนครับผมสำหรับตัว Exclusive ก็มีนะในราคา 399 Robux ครับอันนี้ไปจอยกันได้แต่ดูจากด่านนะทุกคนมีด่านดินสอด้วยครับพื้นหลังนี่โอ้โหดูแบบน่าเล่นมากเลยนะเดี๋ยวลองดูครับแล้วก็สำหรับอันนี้เป็น clan ใช่ไหม name tag นะครับอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันต้องเข้า clan หรือเปล่านะถึงจะมีซึ่งตอนนี้ครับ clan ก็ยังไม่ได้สร้างนะป่านนี้คนที่จะรอเข้า clan ผมคงไม่มีแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะเก็บได้ 100,000 เพชรตอนไหนนะเขาบอกว่าถ้าไปอะไร40 wave หรอมีประมาณ40 wave หรือเปล่าอันนี้ไม่ชัวร์นะทุกคนคือถ้าเราสามารถชนะได้เนี่ยก็จะได้250ใช่ไหมค่าเงินดินสอบวกEXP นะครับแล้วก็ตรงนี้มี quest ด้วยนะทุกคนนะครับเป็น quest จะได้ดินสอนะครับเห็นไหมมี quest ตรงนี้และสำหรับ quest นะครับเขาจะไปพ่วงกับเลเวลนั่นเองนะครับถ้าเราแบบเลเวลไปไกลๆอะไรเงี้ยเขาจะมีของให้อย่างเลเวล1เนี่ยจะได้เป็นเงิน200กับ luck แต่เลเวล5เนี่ยเราจะได้ unit ใช่ไหมหรืออะไรนะครับเห็นไหม next unit level 5ก็คือเป็นแบบเฮลิคอปเตอร์ดินสอซึ่งเขาเนี่ยจะ summon ไหม summon แบบดินสอออกมากองทัพดินสอปะอุ้ยอันนี้ต้องรอดูนะทุกคนเพราะฉะนั้นอย่าลืมทำ quest นะครับ quest ก็ชนะ1ครั้งอันนี้Skibidi Sigma เล่นโหมดดินสอหรือเปล่าแล้วก็นี่คือจากการเหล่าชักโครก 1,000 ตัวโอเคสำหรับทีมผมเอาไปเป็นประมาณนี้ละกันเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า ไปครับผมอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยลุยโอ้โหชอบนะทุกคนดูดิดูเจ๋งอ่ะเหมือนโลกแห่งจินตนาการครับแล้วคือไม่มีเลือกระดับความยากนะเป็นด่านที่สุดที่สุดเท่าที่เคยเล่นมานี่ให้เลยนะแต่ด่านเขาก็ดูเหมือนโอเคอยู่นะเดี๋ยวเรามาสำรวจด่านแบบรอบๆดีกว่าทุกคนตรงนี้ปีนได้นะซึ่งเราปีนขึ้นมาทำไมแต่ชอบลายเส้นมากเลยทุกคนสำหรับความยากของด่านเนี่ยผมยังให้คำตอบไม่ได้เพราะว่าเพิ่ง11 wave ถามว่ายากไหมตอนนี้ก็ชิลอยู่นะแต่เลือดบอสก็เริ่มมานะครับ เลือดมอนเริ่มมาแล้วคือเริ่มแต่แบบหลักหมื่นนะครับ50,000 70,000แต่เท่าที่ผมลองเล่นดูนะทุกคนด่านค่อนข้างง่ายครับสำหรับโหมดนี้นะง่ายจริงครับอันนี้ไม่รู้เอ้ยเดี๋ยวอันนี้อะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะคุณคือใครนี่โอ้โหประมาณไม่600,000ไม่600,000ก็น่าจะ6 ล้านแต่ไม่น่าถึง6 ล้านนะครับตอนนี้คือ41แล้วมีต่อไหมเอ่ยอย่าบอกนะ bug อย่างที่บอกไปครับผมเกมอัปเดตปุ๊บผมนี่รอเลยนะรอหน้าเซิร์ฟเลยเรียบร้อยฮะ bug ดูทรงแล้วน่าจะ bug อยู่ครับทุกคนแต่ที่ผมคิดไว้ก็น่าจะมี40 wave นะเนี่ยตามที่เขาเขียนไว้ข้างล่างและแน่นอนว่า quest ผมไม่เสร็จด้วยเพราะว่าเราคือแบบออกกลางคันนะดูเหมือนจะไม่ผ่านครับแต่ทุกคนไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันนิดนึงสำหรับ Godly Titan ดินสอวูฟแมนครับดูเหมือนจะเป็นผู้หญิงนะ damage เนี่ย120,000เลยนะอุ้ยไม่ธรรมดาแฮะอย่างนี้ต้องลองแน่นอนว่าการลองของเราคือ โอไฮโอโหมด <laughs> ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะเอาเป็นว่าถ้าเจอตัวใหม่เดี๋ยวเราจัดการเลยนะครับผมจะพยายามหาเจให้ได้ก่อนละกันโอเคสตาร์ทเลยกาวิปช็อปร้านบริการจำหน่ายสินค้าใน Roblox มีสินค้าให้เลือกซื้ออย่างมากมายไม่ว่าจะเป็น Toilet Tower Defense หรือจะเป็น map ยอดฮิตอย่าง Anime Defender เราก็มีสินค้ามาไวทันใจตัวละครอัปเดตใหม่เราก็มีขายเลย Skibidi Tower ตัวละครระดับจักรวาลเราก็มีและนอกจากนี้ยังมีบริการอื่นๆอีกมากมายสนใจคลิกลิงก์รายละเอียดด้านล่างได้เลยซื้อสินค้าแล้วอย่าลืมรับไอเทมได้ที่เพจกาวิปช็อปอุ้ยแล้วผมก็เจอเลยครับเพียงแค่ wave หนึ่งเท่านั้นสำหรับแฮมเมอร์ดินสอแมนไม่น่าพอนะค่าตัวสำหรับ200ทุกคนคิดว่าเท่าไหร่เพราะฉะนั้นวางเลย400ไม่ได้ฮะ <laughs> โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวลองดูตัวอื่นครับ เฮ้ยมาแล้วทุกคนอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวแบบได้ง่ายที่สุดไหมก็คือเป็นดินสอธรรมดาอะไรเงี้ย เดี๋ยวลองวางดูครับ600จะวางได้หรือไม่ข้างหน้าเลยนี่วางเลยเอ้ยค่าตัว100เองเหรอเหมือนจะใช่นะครับเอานี่ไงหัวมงโอ้โหหัวมงครับเหมือนเอาดินสอจิ้ม damage แบบ450ระยะ10 <laughs> จิ้มนี่หัวมงแต่เขามีวงเขียวด้วยนะทุกคนเฮ้ยวงเขียวทำอะไรได้แฮะเดี๋ยวผมลองดูก่อนรู้สึกว่านี่น่าจะเป็นดินสอแบบธรรมดาเลยนะใช่ครับโอกาสได้คือ 50% ดินสอคนนี้แทงห้องน้ำด้วยหัวของเขา น่าจะมีแค่นี้เลยครับเขาเขียนแค่นี้นะไม่มีอะไรเพิ่มเติมดูซิว่าผมจะเจอ godly ตัวใหม่หรือเปล่าเดี๋ยวมา1ไร่ก่อนโอเคผลิตเงินกันปะ มาไหมครับ1ไร่ตัวใหญ่ๆผมไม่รู้ว่าเขาจะตัวใหญ่แค่ไหนนะแต่เป็นระดับไททันก็น่าจะใหญ่อยู่ครับไม่ใช่ตัวนี้แฮะไททันแซนแมนคุณมาได้ยังไงก่อน เฮ้ย ทำไมเท่หุ่นยนต์ตัวเนี้ยหุ่นยนต์ตัวนี้ที่เราเจอในด่านดินสอไง 1,400วางได้ไหมเดี๋ยวลองสักนิดนึงไหมเดี๋ยวผมขอดูอีกนิดนึงทุกคนอุ้ยแต่ระยะไกลมากเป็นวงสีฟ้าน่าจะเป็นจีเลเซอร์นะทุกคน ตัวนี้ครับตัวนี้ โอกาสได้ของเขาคือ 10% นะอยู่ใน epic นะทรงเป็น epic ครับทุกคนวางเลยเฮ้ยวางถูก slow ได้ไหมไม่ได้แฮะ ตัวดูเท่มากครับแล้วก็อึดด้วยมีเกราะถึง20แต่ damage เบาๆแต่อัพถูกนะโอ้ยมาแล้ว godly ตัวใหม่ผมอยากได้นะทุกคนนะครับไททัน godly ที่เป็นผู้หญิงอันนี้เดี๋ยวลองสัก 5,000 แล้วกันนะครับไม่รีบไม่รีบเจข้างหน้าเลยบ้าล่ะ 5,000 ครับทุกคน เอ้ยโอ้โหคิดว่าวางไม่ได้แต่ค่าตัวน่าจะประมาณหลักพันนะพันนิดๆอุ้ยถือว่าดีนะ อุ้ยแล้วกันได้ไหมเอ่ยโอ้เจไม่มีเกาะครับนาทีนี้ และนี่ก็ไม่มีเหมือนกันครับล่วง น่าเสียดายมากทุกคนเดี๋ยวเรามาดู stat คร่าวๆก่อนอุ้ยมีระยะระเบิดเหรอใช่ไหม damage แบบ 4,000 ครับเวล1ระยะ25นะตอนนี้ cooldown 1วิครับอัปเกรดเวล2เลย อู้ถือว่าอัปเกรดถูกนะเดี๋ยวนะครับปาอะไรออกมาอ๋อเป็นเหมือนยิงนะ อุ้ย โอ้ ดูจากวงตอนนี้มี3เลยนะทุกคนนะครับมีวงเขียวผมไม่รู้ว่าวงเขียวเนี่ยทำอะไรได้ครับแล้วก็จะมีวงสีขาวออกมาข้างนอกแล้วก็วงใหญ่เลยนะอันนี้ เดี๋ยวขอดูซิว่าเขาเขียนว่าอะไรนะครับเขามีการโจมตีแบบมากมายนะครับเขาสามารถที่จะลบห้องน้ำได้หากอ่อนแอมากพออุ้ยก็คือถ้าห้องน้ำแบบอ่อนแอแล้วอ่ะไม่ไหวครับอาจจะแบบเลือดต่ำกว่าแบบเหลือเลือด 20% อะไรเงี้ยเขาก็แบบลบออกได้เลยอารมณ์เหมือน execute ป่ะอู้ไม่ธรรมดาแค่นี้เดี๋ยวนะยิงขีปนาวุธที่สร้างความเสียหายจากการกระเด็นโอ้ครบเครื่องนะ อัปเกรดสักหน่อยเลเวล2โอ้เพิ่ม damage แบบ 20,000อุ้ยขี้โกงนะเนี่ยตัวนี้ รู้เลยอ่ะดูทรงแล้วรู้เลยอ่ะ ช่วงต้นเกมนี้อัพถูกอ้าว แล้วมาถึง2ไงแล้วผมวางเพิ่มแน่นอนนะไม่ต้องห่วง อ้าวเอ้ยโหลดช้านิดหน่อยแต่อร่อยแน่นอนนะครับสำหรับเวล1กับเวล2ถือว่ามีความแตกต่างนะอันนี้เวล3ไหมนี่ <laughs> ขออภัยทุกคนนะครับเขามีแบบเหมือนมีผ้าคลุมลงมาแล้วนะ โอ้ดูเจ๋งแต่ไม่มีเกาะฮะเดี๋ยวขออัปเกรดครับสำหรับเลเวล4จัดมาแบบ 5,000 และตีบวกแตกไม่เป็นไรครับอีกรอบหนึ่งโอเคเฮ้ยยิงอะไรลงมาเมื่อกี้ โอ้เรียกได้ว่าอาวุธเขาเยอะครับอย่างที่บอกไปนะตอนนี้มีระยะระเบิดเนี่ย15นะครับมี cooldown 1นะครับแล้วก็ระยะ55แล้วตอนนี้ไหนอะลบมอนเรียกได้ว่าเรามาโชว์ตัวดินสอนะครับโชว์ตัวใหม่ตอนนี้มี3ตัวแล้วนะ เฮ้ยแล้วเขามาเพิ่มไงแล้วผมลงเลย สุดเป็นเจแบบหนักๆครับเตรียมอัปเกรด 10,000 ครับสำหรับเลเวล5มาดูความเท่ของเขาครับบวก damage แบบ 35,000 เลยนะจัดมาสวย ไหนยิงขีปนาวุธออกมาขีปนาวุธแบบดินสอแต่ยังไม่เจอการกระเด็นเอ้ยนี่หรอลบมอนนี่ปะ เฮ้ยประมาณนี้ปะทุกคนอ๋อ ถ้าลบมอนเขาจะแบบเหมือนค่อยๆสลายไปครับเหมือนโดนทานอนดิดนิ้วเฮ้ย ค่อยๆหายไปแล้วครับ โอ้โหพลังนะดูเหมือนว่าจะมาประมาณเวล5หรอพลังของเขาอันนี้ไม่ชัวร์นะมาตั้งแต่ตอนไหนอันนี้จะโดนไหมโดนลบไหม เอ้า อันนี้ถือว่าโดนไหม <laughs> น่าจะโดนนะคือถ้าชักโครกตัวไหนโดนลบก็คือเขาจะแบบค่อยๆแบบสลายนะครับเห็นไหมถ้า unit ตัวไหนคือถ้าเขาแบบตุยเย่ก็คือหายไปเลยอันนี้คือโดนลบนะครับ โอ้นี่พลังแห่งธานอสหรือเปล่า เดี๋ยวเตรียมตัวอัพ 20,000 แต่ว่าเงินเราไม่พอเดี๋ยวผมจะพยายามหาตัวฟาร์มเงินก็เฮ้ยโอ้โหแล้วตัว boost มาไงบอกเลยแล้วตัวฟาร์มมาต่อไงเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอเน้น3ตัวนี้ก่อนละกันตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นตัวโอกาส 50% นะตัวที่ได้ง่ายที่สุดนะครับก็จะเป็นประมาณนี้แหละแต่ damage 2,000 โอเคเดี๋ยวมาดูระดับ epic รู้สึกว่าจะวางถูกนะโอเคน่าจะอัปเกรดถูกด้วยอุ้ยได้อยู่นะโอ้อัปเกรดค่อนข้างถูกครับมีความเท่นะ damage แบบ 2,000 ครับแต่ว่าระยะเนี่ย70 cooldown ไวมากนะครับ 0.2 โอ้ อย่างนี้โดนลบมอนโชว์เปล่า อย่าครับอย่าเข้ามาครับเรียบร้อย น่าจะเป็นพวกแบบเอาไปต้นเกมได้ทุกคนสำหรับตัวนี้นะวางถูกอัปเกรดถูกครับเท่าที่สังเกตแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันบ้างดีกว่าสำหรับ Godly Titan ดินสอผู้หญิง โอเคอัปเกรด 20,000 ครับสวยมี6เลเวลทุกคนนะครับเดี๋ยวผมจะอัพตัว DJ นะครับ boost เพิ่มขึ้นไปอีกการโจมตีของเขาอย่างที่บอกไปทุกคนมีหลายรูปแบบครับมีทั้งขีปนาวุธดินสอนะมีการแบบระเบิดนะครับแล้วก็สามารถทำให้ศัตรูเนี่ยหายไปได้นะครับพลังแห่งธานอสนี่แต่ไม่มีเกาะใช่ไหมไม่มีครับข้อเสียใหญ่หลวงมากขอเกาะสัก5ไม่ได้หรอแต่อย่างว่าครับตัวเก่งขนาดนี้ถ้าไม่มีข้อเสียก็น่าลำบากใจครับเดี๋ยวตัวอื่นเล่นยากนะมาเดี๋ยวเรามาดูการ boost กันบ้างดีกว่านะครับก็คือ boost damage เพิ่มมาจาก 120,000เนี่ยเพิ่มมาเป็น 150,000ครับทุกคน cooldown ก็ลดนะเหลือ 0.75 ครบเครื่องเลยครับตีเดี่ยวตีหมู่มีหมดที่ไม่มีอย่างเดียวคือไม่มีเกาะและอัพถูกวางถูกนะถือว่าอัพถูกแล้วก็วางถูกครับทุกคนสำหรับต้นเกมค่าตัวประมาณแบบพันนิดๆนะนี่ครับมอนสลายเดี๋ยวนะแต่น่าจะ bug บ้านนี้หรือค่อยๆสลายไหมทุกคนเฮ้ย ไหนดูซิว่าเราจะมีตัวที่ได้จากไอ้นี่ไหมเขาเรียกว่าอะไรนะเฮลิคอปเตอร์ดินสอเขาจะมีหลุดมาหรือเปล่านะเพราะว่าตัวนั้นเนี่ยเขาต้องทำ quest ก่อนนะให้ถึงเลเวล5ครับดูซิมีปะเอ้ยพูดปุ๊บก็มาปั๊บนี่เราจัดก่อนเลยตัวนี้ต้องทำ quest นะถึงจะได้นะครับว่าแล้วต้องเป็น unit อุ้ยเดี๋ยวนะถือไปไหนถือดินสอไปแทงหรือไง นี่ครับอารมณ์เหมือนเฮลิคอปเตอร์ epic แต่ว่าเจ๋งกว่า นะครับ cooldown แบบ10วินะเลือดก็คือ 1,500นะครับแล้วก็มีการโจมตีด้วยนะ นี่อัพเกรดสักหน่อยนะอัพถูกนะทุกคนอันนี้ถ้าให้ผมเดาก็น่าจะเป็นระดับ legend หรือเปล่า เพราะว่าในกล่องเนี่ยไม่มีระดับ legend เลยอาจจะเป็น ไม่ legend ก็ epic แต่ว่าแทงเลือดได้ถึง 60,000 เลยนะ cooldown แบบ20นะครับแล้วก็มี DPS ด้วย แต่มอนสลายรัวๆเลย และที่ชอบมากเลยทุกคนก็คือไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ ultimate <laughs> ตัวนี้ก็ถือว่าชอบอยู่นะแต่ว่าเป็น epic นะเรียกได้ว่าตัวนี้ผมว่าเอาไปต้นเกมได้เลยนะครับเนื่องจากค่าตัวถูกนะครับมีระยะที่ไกลและมีเกราะถึง20อัปเกรดถูกด้วยนะ เดี๋ยวผมจะพยายามหาเขาให้ได้ อีกสักหน่อยละกัน และตัวของเขาเนี่ยโอกาสออกแบบ 10% ครับ อุ้ยนี่อาจจะเป็นตัวฟาร์มแล้วก็ตัวต้นเกมใหม่ได้เลยนะอุ้ยนี่ใครเนี่ยอ๋อพี่ดัมเบล สุ่มต่อสุ่มต่อ ซันต้ามาอีก จัดไปผมว่าน่าจะชิวๆแล้วครับสำหรับตอนนี้มาครับเดี๋ยวดูค่าตัววางนะมีประมาณ 4,000 อ้าว 9,000 ละเนี่ยค่าตัวเหมือน 1,000 นะเหมือนวางแค่ 1,000 ครับนะครับถึงแม้เขาเนี่ยจะไม่มีการโจมตีแบบ AOE นะแบบ Full AOE ทั้งวงอะไรเงี้ยไม่มีนะครับ แต่ก็สามารถที่จะมีระยะระเบิดนะทุกคนเห็นไหม โอ้ถือว่าเคลียร์มอนชิวๆอยู่นะนี่ครับยิงมาครับ แต่ว่านะทุกคนกว่าชักโครกจะอ่อนแอเนี่ยผมว่าเขาโดนยิงร่วงแล้วนะด้วยที่ว่า damage เขาเนี่ยเมื่อ boost มานะ150,000เลยนะทุกคนแต่ผมงงนะว่าวงเขียวๆเนี่ยเขาทำอะไรได้อาจจะเป็น damage จากการต่อยไหมต่อยโดยดินสออะไรเงี้ยข้อเสียหลักๆก็คือไม่มีก่อนครับแล้วก็ไม่มีการโจมตีแบบ LE นะแบบ full อะไรเงี้ย เรียบร้อยครับผมสลายไหมอันนี้สลายไหม ชนะไปได้ครับผมเดี๋ยวนะเราไปเล่นโหมดโอไฮโอก็คือไม่นับตรงนี้ด้วยหรอสำหรับเลเวลไม่ขึ้นเลยแต่อย่างน้อยเราได้ดู unit เฮลิคอปเตอร์แล้วนะทุกคนแล้วก็มีอันนี้เรายังไม่ได้ดูครับสำหรับ unit ตัวนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็น summon ไหม ใช่ปะเฮ้ยใช่ทุกคน unit summon ครับ godly นี่ถือว่าผ่านเลยโอเคครับแล้วก็อันนี้สำหรับต้นเกมได้เลยนะแล้วก็ตัวนี้ป่ะตัวนี้เป็นการอ๋อเป็นการธรรมดาเดี่ยวแล้วพี่คอนแล้วอยู่ไหนอะ hammer หรือว่าตัวนี้ครับอาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะ อ๋อและนี่คือ Exclusive ขอดู Exclusive ตัวนี้หน่อยครับ Exclusive ตัวนี้โอ้โห damage 100,000นะดูเหมือนว่าจะเป็นแบบยิงปืนใหญ่ไหมโอ้นะครับและนี่คืออัปเดตดินสอนะเป็นแบบโลกแห่งจินตนาการทุกคนนะครับสามารถที่จะวาดขึ้นมาได้เลยด่านค่อนข้างสวยนะด่านสวยจริงครับตัวละครก็ถือว่าเจ๋งพอตัวเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอเขาแก้ bug ก่อนนะทุกคนแก้ bug ด่านครับโอเคครับทุกคนยังไงก็ฝากกด Like กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ